สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพบกับบรรยากาศการฉีดวัคซีนของโรงเรียนศรีสงครามวิทยาในวันนี้กันนะครับ ที่โรงพยาบาลวังสะพุงนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่ามีนักเรียนเป็นจำนวนมากนะครับในวันนี้
โรงพยาบาลวังสะพุง ที่ฉีดวัคซีนของพวกเรา และนี่คือครูที่มาช่วยงานในวันนี้ นักเรียนจิตอาสาของผมเอง คนแรกแพม เฟิร์น เซน ขิม บีม พี่ติ๋ว ประธานเว็บ นักเรียนเรามีมารยาทมาก ไม่ต้องเจ็บนะลูก
นิดเดียวค่ะลูกค้านิดเดียวลูกนิดเดียวเจ็บนิดนึงนะคะ ร้อน
โรงเรียนผมเองศรีสงครามวิทยา